ดียามแลงพี่น้องสบายดีครับ ลูกสาวข่อยออกมาว่า หิวข้าวกินไข่ยำมีเข้ามาสั่นพี่น้องยายแล้วก็สิเฮ็ดคลิปเล่าพอดีว่าเพจก็เลยถ่ายรวมกันไปเลยพี่น้อง <laughs> ถ่ายรวมไปบาทเดียวเลยเห็นนี่แม่แล้วกำลังเฮ็ดเตรียมของเราว่านะแม่เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> ครับ อืม
เออขอไข่ในเล้า
เออ ก็
ยายอย่าสิลูกกินมี
ยายแล้วจะกินมีพี่น้อง
ไวไว
เออ ส่วนน้องมนต์เฮ็ดหยังให้ลูกเจ้า
ทอดไข่ข้อไข่ในเล้า
ทอดไข่ของไข่ในเรา เอ้ย เด็กหน่อย สมาธิไม่นิ่งเนี่ยเนาะเว้ายาก นั่งซื่อๆเนี่ยนะเออเอียงยังบ่นะนั่ง อืมยามแลงแต่ว่าอันนี้นางโอนแล้วสิเฮ็ดหยังของเราพุ่นนี่พี่น้องเพิ่นพักเต็มเลย
ที่ออกมานั่นบ่
อืม อืมครับออมสินบ่
ออมมากออมเมี่ยน
อยากกินสดร้อนๆแต่ว่าลวกมีกินสดร้อน
อืม อืม อันนี้เพิ่นสิทอดไข่พี่น้องเอ้ย
ไข่ลูกคอยพี่น้อง
อืม
ที่สั่งบัดมือเถอะเนาะ
ก็เออ เอาพี่น้องได้ไข่มาแล้ว
เห็ดเป็นคำใส่ในในที่ผักนะแล้วจับกินเองเพิ่นเห็ดเป็นคำเป็นคำ
เออ อืมยายนั่งกินน้ำลาม
ฮ้อนเลย
กินบ่
เป่ามันเย็นๆเลยเด้อลวกปากแล้ว
อ่ะ
เวลาหิวข้าวไปกินข้าวหมดมื้อฮะก็คืออยากข้าว
อืม
เอาคืออยากจังซี่แหละแม่
เราก็คิดอยาก
ขันยานั่นมัน
บ่ได้ยาก
ตะเมฆคือกันคันมันอยากมันนะหากระปุกเกลือ มาติบข้าว
อืม กินกับเกลือก็กินติแม่
บายเกลือ
โอ
บายจะกินบายเกลื้อก็บายบายจะกินข้าวราก็กิน บายบ่กินก็บ่กินไปกินของกินก็กิน
<laughs> คนกินง่ายเนาะ
เออเปลี่ยนไปสั่นแหละกินง่าย
อืม
กินซีนแห้งกินบัดกินไข่ก็กิน
ครับ กินง่าย
มื้อนี้เพิ่นอยากนะก็คือเพิ่นกินอย่างนั้น
แซ่บบ่ลูก
คำใหญ่แค่เห็ดให้นี่เฮ้ย
อืม
โอ้ ห่วยสมวยคำใหญ่
จังอิ่มไว้ไว้ อืม
อืมยำยากกินยากว่า
อย่ายินใส่ปากลูก
อืมน้องเมฆแล้วกัน
กินกินหลายๆยิบใส่เอาข้าวใส่ปาก จับกิน จับกินลูก
<laughs>
มึงนะแม่นี่
อืม
สองหาเห็นมันนี่
จับกินน่ะแม่มุมทำไมต้องไปเห็ดหลินเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็ บอกกินแล้ว
อยากให้ป้อน
อืมอยากให้ป้อนได้ไหมเอ้ยมาแม่ป้อนซะ
นางมนต์ซื้อหวยเพิ่นซื้อบ่หมดน้ำเพิ่นว่า
มันเป็นซื้อบ่บดน้ำส่งบ่ทัน
โอ้ส่งบ่ทันบ่
อืม ซื้อฮานอย อืม
อืม
มันออกสองหานี่เลยส่งไปเนี่ย ว่าอะไรกี่ตัว นี่เดี๋ยวนี่
คนมักหวย
นี่ส่งไปเห็นบ่สองหานี่
อันนี้เล่นอยู่ลาวพี่น้องมันเล่นอยู่ลาว
โอ้ยผู้มือเขาซื้อกันในเว็บบ่เห็นบ่
เออมันจนจะทันสมัยเนาะ
เขาแทงเอาโลดเออห้าบาทสิบบาท
เล่น อยู่ไสก็เล่นได้หมดเนาะคุมื้อนี้
อืมแซ่บบ่ลูก
พี่น้องก็สิว่าคือบ่ให้น้องกินเองให้กินเองก็กินเป็นอยู่แ
อยากให้ป้อน
อยากให้แม่ป้อน
ต่ว่า
อืมบอก
กินเองอะจักสิแล้วยามใดเนาะแม่เนาะมุนก่อน
อยากให้ป้อนก็คือป้อนคันเพิ่นอยากให้ป้อนนะคะ
เราก็เลยป้อนเอามันรวดเร็วพี่น้อง
ป้อนคือป้อน
คะแนนกินนะป้อนคะแนนกิน
กินก็ต้องทานกินไข่ก็คือกินไข่
แต่
อืม
ถามกินมาม่าก็คือกินมาม่า
อืม
กิน
บ่แม่นถามกินไข่เอามาม่าให้ก็บ่เอา
อืม
คำถามกินไก่เอาไข่ให้ก็บ่กินได้แม่
แม่น
ถ้าไก่ก็คือต้องไก่
อืม แต่ได้นั่นนะ
เออ
อยากได้ก็กินได้นั่น
ไก่ก็ต้องเคอ่ะกินกินกิน
นางดาราน้อย คนงาม คนสวย
กินโลดกินได้ปล่อยเป็นตากล้องให้แต่แม่นตั้งนี่เพิ่นก็สิย่างไปจับกล้องพี่น้องเอ้ยก็เลยต้องถือเอาดีกว่าอืม
มันสำคนหกปีเจ็ดปีหรือมันมันใหญ่
แต่ว่า
ถ่ายรูปแห้งคือผู้ใหญ่
อืม
อันแต่ว่าในร่างกายด้านสมองเขาก็ส่ำสองสามปีนะแม่คันสิเว้า
อืม
เอออันเราต้องยอมรับเนาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะแม่เนาะเราเลี้ยงมาเรารู้เขา
ทำได้ก็สร้างเขาบ่ได้ให้ลูกคอยไปแข่งกับไผ
เออแต่ว่า เออแต่ว่าเขาก็เริ่มรู้เรื่องแล้วนะ
บ่ต้องมาเปรียบเทียบใส่กันอีกลูกไผสิเก่งอัจฉริยะไปฮอดรอบโลกก็แล้วแต่เขา
ก็ใครกว่าเก่าอยู่ อืม อืม แม่เราดีใจนำ
บ่ต้องมาเปรียบเทียบอืม
อ่าเก่งก็ลูกผู้อื่น
ว่าลูกข้อย เออถ้าข้อยรู้ส่ำนี้ข้อยก็ดีใจแล้ว
พอแต่มันบ่เจ็บบ่ป่วยก็พอแล้ว
ที่แรก ที่แรกก็ว่าให้มันว่ามันสิใบ้มันสิบ่เว้าเนาะแม่เนาะมันคือเว้าล่ะบัดนี้
ให้ลูกม
ลูกัอีผู้เว้าแล้วมันสิเป็นใบค่ะ
น
เออ
เวลามันออกมา
อันนี้ก็ยังเว้าหลายคำเนาะแต่ว่า
ลูกตัวเองมันเป็นไปได้ก็แพงหมดให้จะไปแพงลูกผู้อื่นแพงลูกตัวเอง
เว้าก็ ทันได้เก่งเนาะ
แพงอยู่ไผเฮ็ดให้แพงจะเฮ็ดให้เฮ็ดเขาเฮ็ดให้สั่งก็สิไปสั่งเขาก็บ่แม่นบ่ได้รู้จักเขา
ลูกผู้
อืม
สิไปสั่งเขา
อืม
อีบ้าบ่แม่
อืม
อืมไปไปสร้างเขายัง
สิสั่งเขาหยังก็ธรรมดา
แต่ธรรม แต่ธรรมชาติสร้างมาแม่นสัตว์มันยังหักลูกเจ้าของนะแม่เนาะเอาง่ายๆเนาะ
อืม อืม
เออถ้าหมาถ้าแมวมันก็ยังเว้ยลิงน้อยเห็นบ่ลูกมันน้อยๆมันสิขึ้นต้นไม้มันหุบเอาโลดเด้สังเกตว่าสารคดีน่ะมันเอากอดใส่แอวมันเต้นดองๆขึ้นโลดเด้เออสัญชาตญาณเขาน่ะเขายังหักลูกเขาอันนี้มาบอกให้ลูกคนอื่นนี่โอ้ก็ยอมรับจิตใจเฮือน
พวกหมา
เนาะลูกเนาะนั่งดีๆนุ่งเกงในหรือเปล่านั้น
แซ่บไหม
อืม
ยัมมี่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 
มาละ
อร่อยอร่อย
นางมนต์แล้วก็หักข้างลาวลูกสาวเราลูกสาวเดียวซ้ำเนาะพี่น้อง
อร่อยอร่อยอร่อยนั่นแหละ
ได้อีหลาเลยยังน้อยนะ
อร่อย
เกิดมาป่วยมีแต่ป่วยอีหลานะเอาไปเป่าเป็นผีอันเป็นผีเปลวเอียนใส่ในหูนี่
อืม อืม เออครับ
บดีจักเถื่อตัวนี้มาเป็นตัวนี้นี่มาเป็นตัวนี้
เออ
สุกเสลอไปเป่าแต่มันยังน้อยอืมสุกเสลอไปได้พอ
ปลาปลาร้าเฮานี่บ่แม่แต่กี้น่ะโอ้
เออ มื้อแลงมาแล้วก็นั่งรอพร้อมสุกไป
ในต้นเราเดี๋ยวนั้นเราผิวเราเป็นกันตลอด
สุกก็ค่อยแล้วก็อุ้มลูกนั่งในล้อแล้วเอาลูกไปเป่า ดำจอยๆแขนน้อยๆป่วย
อืม อันนี้เขาย่านได้ผิวปลาหลาเพิ่นอยู่นี่เนาะมนเนาะ เก่ายังบ่ได้เปื่อยหมดเด้พี่น้องนี่ก็ได้มาหน้าน้อยเนี่ย กินลูกโอ้กินหมดเครื่องหนึงก็ได้ละไข่ไข่จักหน่วย
ไอ้ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็เอ้ยแบบแบบเพิ่นบ่มักเลย
จักหน่วยนั่นมน อืม
นั่นอันนี้นะ
ไข่สามหน่วย
บัดแหละ
กินหลายเติม
บัดลูกเพิ่นผัดแห้งเต็กกว่าอีหลาบาดนี่
อืมว้าวใส่หมูสิแหละ
เออเว้าแต่หมู่บัดลูกเพิ่นบัดเมียเพิ่นได้ลูก
เออ เออครับ
อืมบัดเมียเพิ่นได้ลูกกันแล้วเนาะโอ้ย เป็นคนนั่น ยังได้ลูกออกมาตาบอด
โอ้
อืม ได้ลูกออกมาตาบอดดำดำจ่อยจ่อยคือลิงไง
อืม
อืม อีหลานว่ามันโซ่มันจ่อยเนี่ยมันดีมันก็นั่น
เขาว่าไอ้คนอื่นน่ะถือกับเจ้าของเนาะ
อืมเว่าให้หมู่แล้วถือเจ้าของนะบาปแล้วเรื่องเว่าให้ลูกผู้อื่นเนี่ย
อืมครับ
มันถือตัวเอง
เด็กน้อยเขาบริสุทธิ์
อืม อย่าว่าว่าบาปนะ
บุญอยู่น้ำเขาน่ะ อืม มานานเด็กน้อยมีบุญยังไม่รู้
ถึงเขาสิเป็นอะไรกับลูกเพชรลูก
กินหยังก็กินแซ่บดอกคันอยู่น้ำแม่น้ำมันพี่น้องป้องปายญาติพี่น้อง
เว้นบ่เขาเลี้ยงลูกคน
พร้อมหน้าพร้อมตากันมันเฮ็ดหยังมันก็ม่วนกินหยังก็แซ่บ
ปากวิดปากเบี้ยวกับแพงลูกตัวเอง
อืม
ถ้ามันได้เกิดมาก็ต้องเลี้ยงมัน
แม่ยังออกยังอีกป่ะนี่
หึ
เอาคือออกกันเก่า
เอาพี่น้อง วันนี้ข่อยก็เข้ามาในห้องแล้วเอาลูกข่อยเข้ามามันนี่เพราะว่า น้องเมฆเด็กน้อยเนาะน้องเมฆก็กวนแม่ น้องมาน่าก็กวนแม่ ข่อยก็เลยรับผิดชอบเอาลูกข่อยมาพี่น้องเพราะว่ามันยากเลี้ยงยากง่ายเขาน้องอ้นแล้วก็เดียดคลิปเล่า อ้นใหญ่ก็เดียดคลิปเล่า แม่หมอนก็เดียดคลิปเล่า ส่วนข่อยทายกับน้องมาน่าเรียบร้อยแล้วข่อยก็เอาลูกข่อยมาพี่น้องเพื่อว่าผลัดเปลี่ยนเวียนกันพี่น้องครับเออมีเด็กน้อยเองที่ละพี่น้องมันก็ธรรมดาเนาะ น้องเมฆก็ติดแม่แห้งเพราะว่า บางแม่ไปเฮ็ดงานไปเที่ยวอยู่ไทยบางหันก็ ห่างเพิ่นไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ มันก็คิดฮอดเพิ่นบ่ออกห่างแม่เพิ่นเลย ย่างวนอยู่หั่นล่ะ ก็เลยต้องแยกของข่อยมา หมดมื้อเลยมื้อนี้พอบ่ได้เล่นพี่น้องผมก็ได้เล่นเบิ่งเกมเพิ่นนี่นะ พอบ่ได้เล่นให้เล่นจักชั่วโมงก็สิเอาดับไว้อีกนะ อืมแล้วรอเพิ่นเข้ามานอนนะพี่น้อง เอามื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงกันที่ไว้ซ้ำนี้แล้วก็กินทอดไข่ครับน้องมานะ มื้อนี้ก็กินลาบงัวจุตับก็กินแล้วอิหยังก็กินแล้ว แลงนี่ก็เลย คุยกันกับแม่หมอนแล้วก็กินทอดไข่ ข้อยก็กินน้ำน้องมานะข้อยก็แล้วล่ะพี่น้องบัดนี้แต่ว่าสาวอ้นกับสาวมนจักเพิ่นสิกินหยังอีกก็บ่รู้ เพิ่นยังชวนเลยว่ากินเลือดแปลงแว่บ่ว่าซั่น พอเป็นกันว่าโอ้ยก็คือยิ้มทำวันนี้แล้วท้องว่างโบราณเนาะพี่น้อง <laughs> ก็จะได้ลาไปก่อนนะพี่น้องนะขอก็ไม่เฮ็ดคลิปให้มันจบให้น้องมนต์เรา วันนี้เราก็ยากนำไปเฮ็ดเล็บเราเราเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปกับพี่น้อง ก็เลยว่าเจ้าบ่ได้คลิปเลยมื้อนี้มันทันก็มาคุยกับแม่หมอนกินทอดไข่น้องมานา เพิ่นไปเฮ็ดเล็บเพิ่นหมดมือกับน้องสาวเพิ่นมื้อนี้ ไปเฮ็ดอยู่ร้านเพิ่นล่ะ แต่เพิ่นว่าบ่ผ่านถ่ายคลิป เพิ่นพากันไปเสริมสวยพี่น้องโอเคแต่คลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ